สวัสดีค่ะ กำลังมองหารถยนต์ราคาเบาๆไปใช้นะคะ ทางนี้เลยค่ะทุกท่าน สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ รถเก๋งบ้านๆราคามิตรภาพนะคะ Chevrolet Optra ค่ะ รถยนต์ปี ศูนย์สี่ พร้อมใช้งานนะคะ เครื่องดีแอร์เย็นค่ะ คันนี้เลยนะคะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลวิ่งทางใกล้ทางไกลไปได้สบายค่ะ เดินทางใช้งานได้ปกติ ช่วงล่างแน่นๆ น้ำมันล้วนนะคะ เบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ เติมได้ เกียร์ธรรมดาค่ะ เข้านิ่มเข้าชิดไม่มีหลุดนะคะ ใช้งานได้ดีค่ะ สีสันโดยรวมดูดี ภายในยังสวยสะอาด แอร์เย็น กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าทั้งสี่บานนะคะ ภาษีพรบปี หกหก ค่ะ เล่มเอกสารชุดโอนมีครบนะคะ รถคันนี้นะคะ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท พร้อมใช้งานได้เลยค่ะ ขับขี่ได้เลยนะคะ สนใจไปดูตัวจริงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ รถอยู่ที่ขอนแก่น มีเบอร์ติดต่อผู้ขายใส่ไว้ให้ด้วยตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนะคะ ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าค่ะ และไปดูไปทดลองขับก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่าน สำหรับวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ